สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันในเรื่องของ Unit ที่ สอง Numbers หรือตัวเลขนั่นเองค่ะ ประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกคำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลข ศูนย์ถึงสิบ ได้ สอง นักเรียนสามารถแสดงสิ่งของตามจำนวนของตัวเลขที่กำหนดได้ ก็มาดูกันที่ vocab หรือคำศัพท์ของบทเรียนนี้กันเลยนะคะ จากคำว่า number N U M B E R number ตัวเลข number นะคะ ถ้าไม่เติม s เนี่ย เราจะหมายถึงตัวเลขแค่ตัวเดียว แต่ถ้า number เติม s นะคะ เราจะหมายถึงตัวเลขหลาย ๆ ตัวค่ะ ในรูปภาพนะคะ ก็มีตัวเลขมากกว่า หนึ่ง ตัว เราก็จะใช้คำว่า numbers หรือ number เติม s นั่นเองค่ะ คำต่อมานะคะก็คือ zero z e r o zero ศูนย์ คำต่อมาค่ะ one O N E one หนึ่ง เวลาเราจะบอกจำนวนของคนสัตว์หรือสิ่งของนะคะว่ามีหนึ่งเราจะไม่ใช้คำว่า one นะคะ เราจะใช้อะไรเอ่ย เราได้เรียนรู้กันไปแล้ว เราจะใช้ article a หรือ an นั่นเองนะคะ ซึ่งครูก็มีประโยคตัวอย่างนะคะ นั่นก็คือ a dog สุนัขหนึ่งตัว หรือ an apple apple หนึ่งผล เอ๊ะจำได้ไหมคะว่าทำไมทั้งสองประโยคนี้จึงใช้ a และ an ต่างกันทำไมคำว่า dog จึงใช้ a นำหน้าคะ เพราะว่าคำว่า dog นะคะไม่ได้นำหน้าด้วย a e i o u ส่วน apple นะคะ apple คำว่า apple เนี่ยนำหน้าด้วยตัว a ซึ่งอยู่ใน a e i o u จึงต้องใช้ an นำหน้านั่นเองค่ะจำกันได้ไหมเอ่ยคำต่อไปนะคะ two t w o two สอง ประโยคตัวอย่างของครูก็คือ two cats แมวสองตัว ซึ่งจะต้องเติม s หลังคำว่า cat ด้วยนะคะ เพราะว่ามีมากกว่าหนึ่งเมื่อใดที่คนสัตว์สิ่งของ หรือว่าคำนามมีมากกว่าหนึ่ง เราจะต้องเติม s หรือ es ข้างหลังคำนามจำได้ไหมคะ ต่อมาค่ะ three t h r e e three สาม ประโยคตัวอย่างของครูก็คือ three ducks เป็ดสามตัว ซึ่งคำว่า d u c k ก็อ่านว่า duck แปลว่าเป็ดนะคะ เติม s หลังคำว่า duck เพราะมีมากกว่าหนึ่งตัว คำต่อมาค่ะ four f o u r four สี่ ประโยคตัวอย่างของครูนะคะก็คือ four boxes กล่องสี่ใบ คำว่า box นะคะก็เติม es นะคะ เพราะว่ากล่องเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งใบ และแถมคำว่า box เนี่ยยังลงท้ายด้วย x นะคะ จึงเติม es ไม่ใช่ s นะคะ ซึ่งคำที่จะเติม es ได้นะคะ ก็จะต้องลงท้ายด้วย s double s sh ch x แล้วก็ o นั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะ five f i v e five ห้า ประโยคตัวอย่างคือ five pencils ดินสอห้าแท่ง คำว่า pencils ก็อย่าลืมเติม s นะคะ คำต่อไปค่ะ six s I x six หก ประโยคตัวอย่าง six mangoes มะม่วงหกผล ซึ่งคำว่ามะม่วงก็ต้องเติม es เพราะว่า mango ลงท้ายด้วย o ค่ะ คำต่อมาค่ะ seven s e v e n seven เจ็ด ประโยคตัวอย่างนะคะก็คือ seven birds นกเจ็ดตัว อย่าลืมเติม s หลังคำว่า bird ด้วยนะคะ คำต่อไปค่ะ eight e I g h t eight แปด ประโยคตัวอย่างคือ eight bees ผึ้งแปดตัว
ซึ่งก็อย่าลืมเติม s หลังคำว่า bee ด้วยนะคะ ไปค่ะ nine n I n e nine เก้า ประโยคตัวอย่างคือ nine fish ปลาเก้าตัว เอ๊ะ ทำไมคำว่า fish จึงไม่ต้องเติม es ล่ะคะ ที่ลงท้ายด้วย sh และก็มีจำนวนมากกว่าหนึ่ง นั่นก็เป็นข้อยกเว้นนะคะ คำว่า fish ต้องเติม es นะคะ เป็นกรณียกเว้น ซึ่งก็มีอีกหลายคำเลยนะคะ ที่ไม่จำเป็นต้องเติม s หรือ es ในกรณีที่มีมากกว่าหนึ่ง ซึ่งนักเรียนก็สามารถหาความรู้เพิ่มเติมจากในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะว่ามีคำใดบ้างที่ไม่จำเป็นต้องเติม s หรือ es ในกรณีที่มีมากกว่าหนึ่งนะคะ ถึงคำสุดท้ายกันแล้วนะคะ ten T E N ten สิบ ประโยคตัวอย่างคือ ten balls ลูกบอลสิบลูก ก็อย่าลืมเติม s หลังคำว่าบอลด้วยนะคะ Very good ก็แปลว่าดีมากๆเลยนะคะ นักเรียนทุกคนก็เก่งมากๆเลยนะคะ ที่สามารถเรียนคำศัพท์จนจบได้ วันนี้นักเรียนก็ได้ความรู้ในเรื่องของคำศัพท์ในเรื่องของตัวเลข และการบอกจำนวนของสิ่งต่างๆไปแล้วนะคะ คลิปหน้าเราก็จะยังอยู่ในเรื่องของตัวเลขนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนในเพียงเท่านี้ ครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ